สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่อง เพื่อนไม่รัก เป็นงานเขียนของต้นอ้อ ก่อนที่จะไปฟังนิยายกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงด้วยนะคะแล้วท่านจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องเพื่อนไม่รัก ตอนที่ 9 รถขับแล่นออกมาจากกองถ่าย ไม่นานนักก็มาจอดที่หน้าบ้านพักตากอากาศหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้สวยมากๆ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของฉันเต้นรัวๆเร็วๆ นั่นก็คือรถของปั้นจันจอดอยู่ที่นี่ ไหนเขาบอกว่าเขามีธุระ ธุระอะไรของเขา ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ เขาบอกว่าติดงาน แล้วงานของเขามันสำคัญมาก ถึงขนาดที่เมื่อคืนเขาไม่ไปร่วมงานวันเกิดของพ่อตัวเอง ทั้งๆที่เขาเป็นลูก เขาควรที่จะไป แต่ทำไมเขากลับมาอยู่ที่นี่ เขาไม่โทรถาม ไม่ห่วงใยฉันเลย ว่าฉันจะอยู่ ฉันจะกิน หรือว่าฉันจะทำอะไร คิดแล้วมันก็จุกที่อก จนน้ำตาของฉันมันไหลรินออกมา คุณผู้หญิงคะ นารีเอ่ยพร้อมกับบีบมือของฉันเบาๆ ไอ้น้องเวรมันมาทำอะไรที่นี่ พี่ขนมชั้นลงจากรถแล้วจับมือของฉันให้เดินตามเข้าไป เปิดประตูค่ะ พี่นารี พี่ขนมชั้นยื่นพวงกุญแจส่งให้กับนารี ค่ะ คุณขนมชั้น นารีรับกุญแจมาจากมือของขนมชั้น แล้วเดินไปไขกุญแจที่ประตู พี่ขนมชั้นกัดฟันแน่น พร้อมกับเดินเข้าไปในบ้าน ในใจของฉันมันเต้นโครมคราม สนั่นหวั่นไหวไปหมด มือของฉันเย็นเฉียบ ฉันกลัวความจริง กลัวสิ่งที่จะทำให้ฉันเจ็บปวด ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พี่อยากจะบอกให้หมอก เข้มแข็ง และเชื่อมั่นในครอบครัวของเรา ถ้าสิ่งที่ปั้นจันกำลังทำอยู่มันผิด ครอบครัวของเราก็จะไม่เข้าข้างมัน หมอกไม่ได้ตัวคนเดียวนะ หมอกจะมีพี่ขนมชั้น พี่ปั้นสิบ พ่อ แม่ และพี่จะคอยอยู่เคียงข้างหมอกเสมอ หมอกเบาใจได้เลยนะ ค่ะ ฉันตอบรับด้วยเสียงที่สั่นเครือ แล้วก้าวขึ้นบันไดไป พร้อมกับพี่ขนมชั้น จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน สิ่งที่ปรากฏอยู่หน้าประตูก็คือ รองเท้าที่ฉันเคยซื้อให้กับปั้นจันและมีรองเท้าราคาแพงสุดหรูของผู้หญิงอยู่ข้างๆ พี่ขนมชั้นคะ ฉันจ้องมองรองเท้านั้น พร้อมกับร้องไห้ออกมา ฉันกลัวว่าหลังประตูบ้านนี้จะมีผู้ชายที่ฉันรักอยู่กับผู้หญิงคนอื่น เปิดประตูสิ นารี กุญแจที่มีสีชมพูติดอยู่นั่นแหละ เป็นกุญแจห้องนี้ไขเข้าไปได้เลย ค่ะ นารีสอดกุญแจไขประตู พร้อมกับเปิดเข้าไป ฉันรู้สึกขาสั่นหายใจไม่ทั่วท้อง แต่ก็พยายามเดินตามพี่ขนมชั้นเข้าไปในห้อง ห้องนอนโทนสีขาว มีเฟอร์นิเจอร์หรูหราราคาแพง ประดับประดาอยู่เต็มห้องไปหมด ฉันมองไปรอบๆอย่างหวั่นใจ จนกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงเตียงนอน ภาพตรงหน้าของฉัน มันทำให้น้ำตาของฉันไหลรินออกมาอาบสองแก้ม หัวใจของฉันเจ็บหนึก ราวกับว่ามีของมีคม ค่อยๆ บาดลึกลงกลางดวงใจของฉัน ภาพปั้นจันนอนกอดอยู่กับริสาในสภาพที่เปลือยเปล่า มันทำให้หัวใจของฉันเจ็บปวดรวดร้าว จนใจของฉันแทบจะขาดร้อนๆ มันหมดแล้ว ความสุขที่ฉันเคยมีมา มันพังทลายลง เพราะเขากลับไปหาริสาคนที่เขารัก และแอบมาพลอดรักกันถึงที่นี่ ไอ้น้องเวร พี่ขนมชั้นตวาดเสียงดังลั่น ก่อนจะกระโดดพุ่งเข้าไปกระชากปั้นจันให้ลุกขึ้นจากเตียง ไอ้น้องเวรแกทำแบบนี้ได้ยังไง พี่ขนมชั้นพยายามกระชากปั้นจันให้ลุกขึ้น ตื่น ตื่นสิ ไอ้น้องเวรไอ้เลว พี่ขนมชั้นประเคนทั้งหมัดทั้งเท้าบนร่างของปั้นจันโอ๊ยหยุด หยุด บอกให้หยุด ปั้นจันพยายามปัดป้อง เมื่อพี่ขนมชั้นรัวกำปั้นทุบไปที่ใบหน้าของเขา บ้า เป็นบ้าอะไรของแก มาทำร้ายปั้นจันทำไมเนี่ย ริสากรีดร้อง พร้อมกับผลักพี่ขนมชั้นแรงๆ คนสารเลว แย่งผัวชาวบ้าน คงจะคันมากสินะ ถึงได้มาแย่งผัวของคนอื่น นางแพทย์สยา พี่ขนมชั้น ง้างมือ หมายจะตบริสา หยุด หยุดเลยนะพี่ พี่ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายเธอ ไม่ว่าใครหน้าไหน ก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายริสาทั้งนั้น ถ้าพี่ทำร้ายริสา ผมกับพี่ได้เห็นดีกัน อ๋อ นี่แกขู่ฉันเหรอ ไอ้ปั้นจัน นารี ถ่ายคลิป เก็บเอาไว้ให้หมด ค่ะ คุณขนมชั้น หยุด หยุดถ่ายเลยนะ ฉันบอกว่าอย่าถ่าย อีบ้า ฉันบอกว่าอย่าถ่าย ริสาพยายามยกมือปิดหน้าของตัวเอง นางสารเลว แก รับรองว่าแกได้ดังเป็นข่าวหน้าหนึ่งสมใจแกแน่ ฉันจะทำให้แกดับและอับอาย แทบจะแทรกแผ่นดินหนีเลยล่ะ พอเถอะพี่ขนมชั้น พี่อย่ามายุ่งเรื่องนี้เลย มันไม่ใช่เรื่องของพี่เลยนะ ถึงจะไม่ใช่เรื่องของพี่ แต่ม่านหมอกคือน้องสะใภ้ของพี่ และเป็นเมียของแกที่ถูกต้องตามกฎหมาย แกเข้าใจไหม ไอ้ปั้นจัน เมีย เมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนผู้หญิงคนนี้มันก็แค่เมียน้อย หรือผู้หญิงคนนี้มันก็แค่คู่นอนกับแก ไอ้น้องเวรไอ้น้องเลว พี่ไม่รู้อะไร ก็อย่าพูดเลยดีกว่า หุบปากของพี่แล้วออกไปซะ ปั้นจันตะเบงเสียงใส่พี่ขนมชั้น เขาเปลี่ยนไปมาก เขาเปลี่ยนไปจริงๆ เขาก้าวร้าวใส่พี่ขนมชั้น ทั้งๆที่เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เพื่อปกป้องผู้หญิงที่เขารัก เขากลับทำร้ายทุกคนอย่างเลือดเย็น แกยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ไอ้ปั้นจัน แกยังเหลือความเป็นคนอยู่ไหม อีผู้หญิงที่แกนอนกอดกายอยู่เนี่ย มันเคยทำให้แกเจ็บปวดมากมาย แค่ไหน แกจำไม่ได้เหรอ เมื่อก่อน เพราะมันเห็นว่าแกจนไงล่ะ มันถึงได้ไปเอากับไอ้เดโก้ที่รวยกว่าแก แต่พอเขารู้เช่นเห็นชาติ รู้สันดานของมัน แล้วเขาก็เขี่ยมันทิ้ง มันก็เลยกลับมาหาแก นี่แกยังจะคว้าผู้หญิงเน่าๆแบบนี้ มานอนร่วมเตียงกับแกได้อีก แกคิดยังไงของแก ไอ้ปั้นจัน ไอ้น้องโง่ สมองของแกที่ฉลาดฉลาดหายไปไหนหมด พี่ขนมชั้นแผดเสียงดังลั่น ฉันร้องไห้ออกมา พร้อมกับมองเขาทั้งคู่ที่อยู่บนเตียง ทำไมเขาถึงใจร้ายกับฉัน ทำไมเขาถึงทำร้ายฉันได้มากมายขนาดนี้ หมอกไม่ดีตรงไหนเหรอ ทั้งๆที่หมอกรักและซื่อสัตย์กับนายมาตลอด ทำไมนายถึงได้ทำร้ายหมอกได้ขนาดนี้ ทำไมนายถึงไม่รักษาสัญญา ทำไมนายถึงใจร้ายกับหมอกได้ขนาดนี้ ปั้นจัน ฉันร้องไห้สะอึกสะอื้น รู้สึกเหนื่อยทั้งกายและใจ เขามองมาที่ฉันด้วยสายตาที่เย็นชา ฉันเจ็บ เจ็บมาตลอดกับแววตาคู่นี้ของเขา แต่วันนี้ฉันเจ็บจนเกินบรรยาย ยิ่งมาเห็นว่าเขานอกใจฉัน และกลับไปกินผู้หญิงคนเก่าของเขา คนที่เขารักมาตลอด หัวใจของฉันมันเจ็บปวด เหนื่อยล้า ท้อแท้ สิ้นหวัง และไร้เรี่ยวแรง จนแทบจะไม่อยากมีลมหายใจอยู่ต่อไปอีกแล้ว นี่ เธอคิดว่าผู้ชายอย่างปั้นจันจะลืมรักครั้งแรกได้เหรอ ฉันคือรักครั้งแรกของเขา และผู้หญิงอย่างเธอก็ไม่สามารถมาแทนที่ของฉันได้หรอก จำใส่กะโหลกของเธอเอาไว้ นางม่านหมอก ริสาพูดจบ พี่ขนมชั้นฟาดฝ่ามือใส่ใบหน้าของลิสาทันที จนใบหน้าหันไปตามแรงตบ อย่ามาปากดีกับน้องสะใภ้ของฉัน ผู้หญิงอย่างแกมันก็แค่ผู้หญิงหิวเงิน ถ้าน้องของฉันไม่รวย มีหรือว่าแกจะสนใจ แกเคยทิ้งน้องฉันไปแล้วครั้งหนึ่ง เพราะว่าน้องของฉันจน แต่พอเห็นน้องฉันมีเงิน และแกก็ถูกเขี่ยทิ้งจากไอเดโก แกก็กลับมาหามัน ฉันจะบอกแกอย่างหนึ่งนะนางริสา ครอบครัวของฉันไม่มีใครต้อนรับแกอีผู้หญิงหน้าด้าน แล้วฉันก็จะบอกแกเอาไว้เลยว่า ครอบครัวของฉันเกลียดแก คนที่จะเป็นน้องสะใภ้หรือคนในครอบครัวของเราก็คือม่านหมอกคนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ผู้หญิงแพทย์สยาอย่างแกจำเอาไว้ ริสากรีดร้องออกมาเสียงดังลั่น นี่พี่ด่าริสาเหรอ เออ ใช่ ฉันด่าแกอยู่ แกคิดว่าฉันกำลังชมแกหรือไง สมองชัดดาวแล้วเหรอ ถึงแยกไม่ออกว่าคำด่ากับคำชมมันเป็นยังไง อีผู้หญิงสารเลว พี่ขนมชั้นด่าพร้อมกับชี้หน้าริสา ส่วนฉันเอาแต่จ้องหน้าปั้นจันแล้วร้องไห้ออกมา ฉันอยากจะเข้มแข็ง แต่ฉันก็ทำไม่ได้เลย น้ำตาของฉันมันไหลพรั่งพรูออกมาไม่ขาดสาย ฉันเจ็บปวดจากการถูกหักหลัง จนแทบจะทนไม่ไหว คำมั่นสัญญาคำบอกรักของเขามันยังดังกึกก้องอยู่ในหัวของฉันที่ผ่านมาสิ่งที่เขาพูดออกมามันคือคำหลอกลวงโป้ปดสินะคนรักกันรักกันภาษาอะไรทำไมเขาถึงทำให้ฉันมีน้ำตารักที่เขาให้ฉันมามันมีแต่น้ำตาแบบนี้มันจะเรียกว่ารักได้อีกหรือถ้าคนรักกันเขาต้องไม่ทำร้ายกันสิหุบปากแล้วออกไปเลยนะพี่นี่มันไม่ใช่เรื่องของพี่เลยนะพี่ขนมชั้นอย่าให้ผมต้องโมโหนะปันจันชี้หน้าพี่ขนมชั้นยิ่งทำให้พี่ขนมชั้นโมโหมากกว่าเดิมพี่ขนมชั้นเท้าสะเอวพร้อมกับจ้องหน้าปั้นจันอย่างเดือดดาลทำไมทำไมแกโมโหแล้วแกจะทำอะไรฉันไอ้น้องเลวไอ้โง่ไอ้ควายฉันจะบอกเรื่องนี้กับพ่อกับแม่แล้วแกจะได้รู้ว่าคนอย่างแม่น้ำชาจะจัดการกับแกยังไงไอ้ปั้นจันคนสันดานชั่วสันดานเลวคนอย่างแกไม่เหมาะสมที่จะเป็นคนในครอบครัวของเราด้วยซ้ำผู้ชายบ้านเราไม่มีใครเลวอย่างแกสักคนทุกคนรักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์และให้เกียรติเมียของตัวเองไม่ว่าจะเป็นคุณปู่นิโคลัสนิโคตินพ่อโจงานพ่อโจเซฟพี่ปั้นสิบแต่แกมันผ่าเหลาผ่ากอแถมโคตรโง่บรมแกอยู่กับมันไปเลยนะพวกแกเหมาะสมกันดีอยู่แล้วของเน่าๆอยู่กับผู้ชายโง่ๆขนมชั้นพอทีเถอะพออะไรฉันยังด่าแกไม่หมดแกมันก็คือสิ่งที่อยู่ใต้โคลนตมถึงแม้ว่าจะถูกฉุดดึงขึ้นมาให้พ้นน้ำแต่คนที่ชอบจมปักดักดานอย่างแกก็จะลงมุดไปอยู่ใต้โคลนตมอย่างเดิมไอ้โง่ต่อให้ผมจะเป็นยังไงมันก็คือตัวของผมถ้าพี่ไม่มาอยู่ในจุดที่ผมเป็นพี่ไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกของผมมันเป็นยังไงความรู้สึกส้นตีนของแกน่ะสิแกจำตอนที่แกพยายามง้อม่านหมอกได้ไหมแล้วแกจำตอนที่แกโทรมาเคี่ยวเข็นให้แม่ไปขอม่านหมอกให้ได้ตอนที่แกอยากได้เขาแกก็พูดดีทำดีสารพัดเลยนะแกแต่พอแกง้อเขาสำเร็จได้เขาแล้วแกกลับมาทำเลวระยำใส่เขาแบบนี้เหรอไอ้น้องเลวไอ้น้องสารเลวถ้าไม่รักเขาแล้วแกก็ช่วยแมนๆบอกเลิกเขาไปสิไม่ใช่ว่าแกจะมาหักหลังคนที่รักแกแบบนี้กล้าทำกล้ารับหน่อยสิไอ้ปั้นจันไอ้น้องเลวในเมื่อแกกล้าที่จะเหยียบย่ำหัวใจของม่านหมอกแกไม่ทันที่พี่ขนมชั้นจะได้พูดอะไรต่อหุบปากและออกไปเลยปันจันตะโกนเสียงดังลั่นได้ถ้าแกเลือกที่จะเอาผู้หญิงแพทย์สยาคนนี้เข้าบ้านหรือว่าแกจะเอามันเป็นเมียแล้วก็แกจะได้รู้ว่าครอบครัวของเราไม่มีใครต้อนรับผู้หญิงของแกและตัวแกด้วยไอ้เลวยังไงผมก็เป็นลูกเหมือนกันไม่มีทางที่ท่านจะไม่ต้อนรับริสาพ่อกับแม่เป็นคนใจดีไม่มีทางที่ท่านจะใจร้ายกับริสาแน่นอนปันจันพูดพร้อมกับดึงผ้าเช็ดตัวมาพันร่างของตัวเองเอาไว้แล้วลุกขึ้นจากเตียงในขณะที่ริสาคว้าเสื้อคลุมมาสวมใส่แกกล้าพูดขนาดนี้หมายความว่าแกจะเอามันไปแทนที่หมอกใช่ไหมแกคิดจะเอามันไปเป็นสะใภ้แทนม่านหมอกใช่ไหม ปั้นจันเงียบ แกพูดมาสิ เงียบทำไม ปากอมส้นตีนอยู่หรือยังไง ที่อย่างนี้มาเงียบ ไอ้น้องเวรไอ้น้องเชี่ย ไม่ได้จะเอาไปแทนที่ม่านหมอกหรอกนะ ถ้างั้นก็ทิ้งมันไปซะ แล้วกลับตัวกลับใจใหม่ ผมคงทิ้งลิสาไม่ได้ ไอ้เชี่ย แกได้เจอกับแม่น้ำชาแน่ แม่คงไม่ใจร้ายกับผมหรอก แกมั่นใจเหรอปั้นจัน แกมั่นใจเหรอว่าท่านจะไม่ใจร้าย แกไม่รู้จักนิสัยของแม่น้ำชาเสียแล้ว ว่าท่านเป็นยังไง พอเถอะค่ะ พี่ขนมชั้น หมอกอยากกลับบ้านค่ะ หมอกไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว ฉันปล่อยโฮออกมาอย่างสุดกลั้น ปันจันจ้องหน้าของฉันด้วยแววตาที่ไหวบูบ ก่อนที่จะปรับเป็นราบเรียบดังเดิม เขาคงคิดดีแล้วที่จะกลับไปหาลิสาและทิ้งฉัน ฉันรู้แล้วว่าตอนนี้หัวใจของฉันกำลังจะแตกสลายเป็นเสี่ยงๆคนสารเลวอย่างมัน พี่จะทำให้มันไม่มีที่ยืนในสังคมเลย คอยดูแล้วกัน พี่จะจัดการพวกมันให้ถึงที่สุด แล้วพี่ก็เชื่อว่าแม่น้ำชาจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ให้จบแบบนี้แน่นอน เรากลับกันเถอะค่ะ พี่ขนมชั้น หมอกไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นแล้ว หมอกรู้แค่ว่า ตอนนี้หมอกเจ็บและทุกข์ทรมานมากค่ะ วันนี้ความรักของหมอกมันจบลงแล้ว วันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่เหมือนวันเก่าอีกแล้ว ในเมื่อปั้นจันเขาไม่เหลือเยื่อใยให้กับหมอกแล้ว ในเมื่อปั้นจันไม่แคร์ความรู้สึกของหมอกอีกต่อไปแล้ว อย่าฝืนกันอีกเลยค่ะ ต่อไปนี้ปั้นจันไม่ต้องทนอยู่กับหมอกอีกต่อไปแล้วนะ หมอกจะเป็นคนเดินจากไปเอง แกดู แกดู ไอ้น้องเวรไอ้น้องสารเลว แกทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเจ็บปวด เพราะการกระทำของแก แกทำให้ผู้หญิงที่รักแกมากที่สุด ต้องเจ็บ ต้องร้องไห้ ต้องเสียใจ ทั้งที่เธอกำลัง พี่ขนมชั้น กลับเถอะ กลับเถอะค่ะ ฉันพูดแทรกขึ้นมาทันที เมื่อพี่ขนมชั้นจะหลุดพูดในสิ่งที่ฉันต้องการปกปิดเอาไว้ ก็อย่างที่ฉันบอกแล้วนะ ผู้ชายไม่สามารถลืมรักครั้งแรกได้หรอก ริสาพูดตอกย้ำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวดอีกครั้ง มันก็คงจะจริงอย่างที่ริสาพูด ผู้ชายไม่สามารถลืมรักครั้งแรกได้ เพราะถ้าเขาลืมไม่ได้ แล้วเขาจะกลับมาเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับฉันได้ยังไง เพราะถ้าเขาลืมได้ เขาก็คงจะไม่กลับมาหาลิสาอีก ส่วนฉันมันก็แค่คนคั่นเวลาที่รักเขามากมาย ในเมื่อลืมกันไม่ได้ ก็อยู่ด้วยกันเลยนะ หมอกจะไม่ขัดขวาง หมอกจะปล่อยให้จันได้อยู่กับคนที่จันรัก และหลังจากวันนี้เป็นต้นไป หมอกกับนายไม่ใช่ผัวเมีย หรือว่าสามีภรรยากันอีกต่อไป ถ้าพอจะมีเวลาว่าง ก็ช่วยสละเวลาไปเซ็นใบหย่าให้กับหมอกด้วยนะ หลังจากนี้เป็นต้นไป เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกฉันพูดเสียงสั่นเครือปนสะอื้นไม่จันไม่หย่ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่นายจะรั้งฉันเอาไว้ปั้นจันนายควรจะหย่าให้กับหมอกดีๆอย่าให้ต้องฟ้องร้องกันเลยถ้าฉันเป็นม่านหมอกฉันจะตบแม่งให้คว่ำทั้งสองคนเลยส่วนแกไอ้ปั้นจันไอ้น้องสารเลวฉันจะฟ้องพ่อกับแม่แกคอยดูแล้วกันว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆแม่ไม่เอาผู้หญิงแพทย์สยาไปร่วมชายคาเป็นแน่เราไปกันเถอะหมอกนารีพี่ขนมชั้นเดินมาจับมือของฉันพร้อมกับบีบมือเบาๆเป็นเชิงปลอบใจริสากำลังท้องลูกของผมอยู่ถ้าพ่อกับแม่รู้เรื่องนี้ท่านไม่ไล่ผมกับริสาหรอกคำพูดของปั้นจันทำเอาฉันชาว่าไปทางร่างเหมือนสายฟ้าฟาดลงมากลางใจของฉันอีกครั้งหนักหน่วงหนักหนาสาหัสใจของฉันมันบีบรัดรุนแรงจนแทบจะขาดใจตายริสากำลังท้องลูกของเขาริสาท้องลูกของเขานั่นเหรอ นี่แกมั่นใจเหรอว่ามันท้องลูกของแกไอ้ปั้นจันไอ้โง่ไอ้ควายด่าแกว่าควายฉันยังต้องสงสารควายเลยเพราะแกมันโง่ยิ่งกว่าผู้หญิงคนนี้มันไปนอนอ้าขาให้ใครกับใครต่อใครกี่คนแล้วก็ไม่รู้แล้วมันก็มาบอกว่าลูกในท้องของมันเป็นของแกแล้วแกก็บ้าจี้เนาะเชื่อมันด้วยไอ้เวรไอ้น้องสารเลวแกไม่น่าเกิดมาเป็นน้องของฉันเลยนะฉลาดแต่เรื่องเรียนแต่เรื่องแบบนี้แกกลับคิดไม่ได้ที่ริสาถูกเดียโก้ทิ้งก็เพราะว่าริสาท้องเดียโก้ไม่เคยนอนกับริสาเลยโอ๊ยไอ้น้องควายมันพูดเป่าสมองแกสิแกก็เชื่อมันเนี่ยนะมันน่าจะไปสนตะพายแทนควายเสียจริงไปกันเถอะม่านหมอกปล่อยให้ควายกับเชี่ยมันผสมพันธุ์กันค่ะฉันพยักหน้าพร้อมกับปาดน้ำตาของตัวเองเดินออกมาจากห้องนั้นส่วนนารีเดินตามหลังมาติดๆหมอกหมอกต้องเข้มแข็งนะหมอกอย่าลืมหมอกยังมีขนมชั้นหมอกยังมีครอบครัวของขนมชั้นทุกคนพร้อมที่จะยืนเคียงข้างหมอกเสมอและพวกเราจะคอย support หมอกกับลูกเองส่วนไอ้ปั้นจันหมอกคอยดูก็แล้วกันว่าแม่น้ำชาจะจัดการยังไงค่ะน้าคมสันน้าเจสันกลับกรุงเทพด่วนเลยค่ะครับคุณหนูพอแล้วนะหมอกพอแล้วไม่ต้องร้องแล้วพี่ขนมชั้นกอดฉันพร้อมกับลูบหัวเบาๆฉันร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวดร่างกายสั่นสะท้านเพราะแรงสะอื้นทำไมเขาถึงใจร้ายกับหมอกได้ขนาดนี้ทำไมเขาถึงทำให้หมอกเจ็บปวดได้มากมายขนาดนี้มันควายไงล่ะผู้ชายควายๆแบบนั้นหมอกอย่าไปเสียน้ำตาให้มันเลยมันเอาสมองส่วนไหนคิดว่านางนั่นมันท้องลูกของมันควายควายจริงๆพี่ขนมชั้นพูดขึ้นมาอย่างโมโห
หมอกอยากกลับบ้านค่ะ กลับไปหาแม่น้ำชาก่อนนะ พ่อกับแม่ต้องรู้เรื่องเลวระยำที่ไอ้ปั้นจันทำกับหมอก คนอย่างปั้นจันมันต้องโดนสั่งสอน พี่ขนมชั้นคะ ทุกคนจะปกป้องหมอกเอง คนที่ทำผิด ถึงแม้ว่าจะเป็นคนในครอบครัว หรือเป็นสายเลือดเดียวกันกับคนในตระกูลของขนมชั้น แต่ทุกคนก็ไม่ปกป้องคนผิดหรอกนะ ทุกคนพร้อมที่จะยืนเคียงข้างหมอกเสมอ พี่ขนมชั้นคลายกอดฉัน หมอกไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วค่ะ หมอกอยากกลับบ้าน อยากไปหาพ่อกับแม่ของหมอก ฉันร้องไห้สะอึกสะอื้นใช้มือกุมหน้าอกตัวเองแน่น รู้สึกเจ็บ เจ็บจนทนไม่ได้ เคลียร์ปัญหาตรงนี้ให้จบก่อนนะ แล้วพี่จะพาหมอกกลับบ้านเอง หมอกคือเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย หมอกคือคนที่ได้รับการยอมรับจากครอบครัวของขนมชั้น ทุกอย่างที่เป็นของไอ้ปั้นจันหมอกมีสิทธิ์ทุกอย่าง หมอกไม่ต้องการหรอกค่ะ ฉันส่ายหน้ามองหน้าพี่ขนมชั้นด้วยนัยน์ตาที่พร่ามัว เพราะมันถูกบดบังด้วยม่านน้ำตา ฉันเจ็บปวดไม่อยากจะเจอหน้าเขา หรือยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาอีกต่อไปแล้ว แต่ลูกในท้องของหมอกสมควรได้รับนะ ฉันผินหน้ามองข้างทาง หลั่งน้ำตาตลอดเส้นทาง รถพาร่างและหัวใจอันบอบช้ำของฉัน กลับเข้ามาที่กรุงเทพ ผ่านไปหลายชั่วโมงก็มาถึงบ้าน อ้าวทำไมกลับกันมาเร็วจังเลย แม่น้ำชาเอ่ยถาม ในขณะที่ฉันเข้าไปในบ้านอย่างไร้เรี่ยวแรง ก็เพราะไอ้เวรปั้นจันนะสิคะ ไอ้น้องสารเลว พ่อแม่ไม่สั่งสอน พี่ขนมชั้นพูดน้ำเสียงคุณ สั่งสอนอยู่จ้า แต่มันจะฟังหรือเปล่าแค่นั้นเองจากคุณลูก อุ๊ย คุณแม่ ขอโทษค่ะ ขนมชั้นขอโทษค่ะคุณแม่ พี่ขนมชั้นกล่าวขอโทษ นารีประคองฉันมานั่งที่โซฟา วันนี้ทุกคนอยู่บ้านกัน พร้อมหน้าพร้อมตามาก ที่บ้านแม่น้ำชา พี่ปันสิบ พี่อินทัศน์ พี่อินทิรา นั่งคุยงานอยู่กับพ่อโจงาน วิกเตอร์ นั่งดูทีวีอยู่กับคุณสายฟ้า ส่วนแม่มัดไหม นั่งทานขนมกับพ่อโจเซฟ
มีเรื่องอะไรล่ะ ไอ้ปั้นจันค่ะแม่ มันกลับไปกินของเน่าของเก่าของมันอีกแล้วค่ะแม่ พี่ขนมชั้นวางกระเป๋าสะพายลงบนโต๊ะอย่างหงุดหงิด กินของเน่า อย่าบอกนะว่ามัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแม่ ไอ้ลูกเวรมันได้นิสัยเลวระยำมาจากใคร เจอมันก่อนเถอะ แม่จะตบให้คว่ำเลย แม่น้ำชาพูดอย่างโมโห พร้อมกับกำมือแน่น มันได้เลือดชั่วมาจากไหน ทำไมมันถึงชั่วแบบนี้ พ่อไม่ได้ชั่วนะ ขนมชั้น พ่อโจเซฟเอ่ย พ่อโจงานก็เหมือนกันนะ ขอโทษค่ะ หนูขอโทษค่ะ มันคงชั่วผ่าเหล่าละมั้งคะ ไม่มีใครเหมือนมันสักคน กลับไปกินของเหลือเดน มันไม่รู้สึกขยะแขยงบ้างเลยหรือไง ก็อย่างว่าเลยนะ ของเน่าเหมือนกัน มันก็ต้องอยู่ด้วยกันนั่นแหละถ้าศีลไม่เสมอกัน มันคงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก คนเลวๆแบบนั้นก็เหมาะสมกันดี คนหนึ่งก็เชี่ย อีกคนหนึ่งก็แพทย์สยา พี่ขนมชั้นพูด พร้อมกับทุบโต๊ะเสียงดังปังๆ หมอกโง่เองค่ะ และหมอกจะจบเรื่องนี้เองค่ะ หมอกจะหย่ากับปั้นจันเรื่องมันจะได้จบ ตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมลูก แม่น้ำชาเอ่ยถามม่านหมอก ค่ะ คมสัน เจสัน ครับนายหญิง เกณฑ์ลูกน้องไปสัก 5-6 คน แล้วนั่งเครื่องไปภูเก็ต ไปลากคอไอ้ลูกชั่วกับผู้หญิงแพทย์สยา มันใช้เวลาไม่นานหรอกจากกรุงเทพไปภูเก็ต แค่1 ชั่วโมง 25 นาทีเอง ครับนายหญิงน้าคมสันกับน้าเจสันโค้งคำนับแม่น้ำชาอย่างสำรวม แล้วเดินออกไป มีอะไรกันหรือครับแม่ พี่ปันสิบเดินมานั่งที่โซฟา โดยที่มีพี่อินทิราและพ่อโจงานเดินมานั่งข้างๆ ส่วนพี่อินทัศน์กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ก็ไอ้น้องเลวของแกนะสิ มันแอบเอายายลิสาไปพอดรักกันที่ภูเก็ต ถ้าขนมชั้นไม่ไปถ่ายละครที่ภูเก็ต หมอก็คงไม่มีทางรู้เรื่องเลวระยำที่มันทำเอาไว้ ไอ้นี่มันโง่ โง่จริงๆ จะเปรียบเทียบใส่อะไร คงไม่มีอะไรเหมาะสมกับตัวมันแล้วล่ะ มันเจ็บแล้วไม่จำ มันน่าจะไปสนตะพาย แล้วไปไถนาแทนควายจริงๆ พี่ปันสิบพูดเสียงกระด้าง กัดฟันกรอดกรอดพร้อมกับกำหมัดแน่น ไอ้ลูกเวรแม่ละคันไม้คันมือ ไม่รู้ว่ามันไปได้ความโง่มาจากใคร นางนั่นมันบอกไอ้ปั้นจันว่ามันท้อง มันท้องกับปั้นจันค่ะ แล้วมันก็เชื่ออย่างนั้นเหรอ ปั้นสิบเอ๋ยถาม เชื่อนะสิคะ ควายชัดๆ ไม่มีวัวผสมเลย โง่จริงๆ โง่ชะมัด โง่บรมเลย มันเชื่อไปได้ยังไงว่าผู้หญิงคนนั้นท้องลูกของมัน เลิกลากันไปตั้ง 3-4 เดือนแล้ว มันไปอยู่กับคนอื่น พอเขาเขี่ยทิ้งก็กลับมาหาไอ้ควายของเรา มันโง่เองที่ให้เขาจูงจมูกมันได้ ความฉลาดและความมั่นคงของมัน ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของพี่กับขนมชั้นเลยสักนิด มันไม่ฉลาดหนำซ้ำยังโง่เป็นควาย สู้เราสองคนก็ไม่ได้ ใช่แล้วพี่ เรามันคนรักเดียวใจเดียว อันนั้นมันแน่นอนที่สุดอยู่แล้ว แล้วจะเอายังไงกับมันดีครับพ่อ รอให้มันกลับมาก่อน แล้วหมอกล่ะ จะเอายังไงต่อไปดีลูก หมอกจะหย่าแล้วกลับไปอยู่บ้านหมอกค่ะ เดี๋ยวพ่อจัดการให้ตามคำขอ รอมันมาก่อน มันเจอดีแน่ พ่อจะจัดการกับมันเอง หมอกไม่ต้องร้องนะลูก จะไม่มีใครทิ้งหนูกับลูก ต่อให้หนูกับมันไปกันไม่รอดแน่แล้ว พวกเราก็ยังจะรักและหนูเป็นลูกสะใภ้คนเดียวเหมือนเดิม พ่อโจฮานลูบหัวของฉันอย่างแผ่วเบา มันยิ่งทำให้ฉันปล่อยโฮมากกว่าเดิม ทุกคนที่นี่รักและหวังดีกับฉันและลูกเหลือเกิน ในความโชคร้ายที่ฉันเจอ แต่ฉันก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ทุกคนพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างฉัน มันยิ่งทำให้ฉันตื้นตันใจ หมอกจะหย่ากับไอ้ปั้นจันจริงๆใช่ไหมลูก ค่ะ วิกเตอร์ พ่อโจเซฟเรียกวิกเตอร์ ครับพ่อ ให้ลูกน้องของลูกไปลากคอนายทะเบียนมาที่นี่สิ ไม่ต้องไปหย่ากันที่อื่น หย่ามันที่นี่แหละ บ้านของเรา ครับพ่อ ไอ้พลไอ้สม ไปจัดการ วิกเตอร์ร้องสั่งลูกน้อง ครับนาย ดีมาก มันต้องแบบนี้ คนโง่แบบไอ้ปั้นจันมันต้องเจอแบบนี้ล่ะ อินทิราพาน้องขึ้นไปพักผ่อนก่อน ค่ะพ่อ พี่อินทิราพยักหน้าไปพักผ่อนก่อนเถอะหมอก ค่ะ ฉันปาดน้ำตาแล้วลุกขึ้น พี่อินทิราเดินมาจับมือฉันแล้วพาฉันขึ้นไปข้างบน พักผ่อนก่อนนะ พี่จะอยู่เป็นเพื่อน ขอบคุณมากนะคะพี่อิน ขอบคุณทุกๆคนที่ดีกับหมอก ฟังพี่นะหมอก หมอกต้องเข้มแข็งเพื่อลูก หมอกต้องเข้มแข็งเพื่อพ่อและแม่ ต้องเข้มแข็งเพื่อทุกคน และที่สำคัญที่สุด หมอกต้องเข้มแข็งเพื่อตัวของหมอกเอง หมอกต้องรักตัวเองให้มาก อย่าให้คนเลวๆมาทำลายความสุขในชีวิตของหมอกไปจนหมดสิ้น เราต้องเข้มแข็งและยืนหยัดด้วยขาของเราให้ได้ ต่อไปข้างหน้า หมอกจะต้องเป็นเสาหลักให้กับลูก พวกเราจะคอย support หมอกกับลูกอีกแรงหนึ่ง หมอกจะไม่โดดเดี่ยว หมอกจะไม่ได้อยู่เพียงลำพังแน่นอน ขอบคุณมากนะคะ ฉันกล่าวขอบคุณ พร้อมกับส่งยิ้มเศร้าๆให้กับพี่อินทิรา ผ่านไปหลายชั่วโมง ปั้นจันนั่งอยู่บนเตียงอย่างใช้ความคิด ความลับของผมแตกแล้ว ผมควรจะทำยังไงดี ผมควรจะทำอย่างไรกับการใช้ชีวิตต่อไปจากนี้ ริสาคือรักแรกของผม ถึงแม้ว่าเธอจะเคยทำให้ผมเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจ แต่เมื่อเธอกลับมาแล้วบอกผมว่า เธออุ้มท้องลูกของผมอยู่ ความโกรธที่มีอยู่ภายในใจของผม มันพังทลายลง ยิ่งเธอบอกว่าเธอกำลังจะมีลูกกับผม และเธอไม่เคยมีอะไรกับเดโก้เลย มันทำให้ผมยิ่งดีใจ และความรู้สึกรักที่ผมเคยมีให้กับริสา มันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม ส่วนม่านหมอกคือเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย ถึงแม้ว่าเธออยากหย่ากับผม แต่ผมไม่อยากหย่ากับเธอ และผมจะไม่หย่ากับเธอแน่นอน ภาพที่เธอร้องไห้ น้ำตาไหลรินอาบสองแก้ม จ้องมองหน้าผมด้วยสายตาที่ตัดพ้อ ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้สึกอะไรนะ ผมเองก็รู้สึกเจ็บที่ทำให้คนที่รักผมเจ็บปวด แต่ผมไม่รู้ผมจะทำอย่างไรดีกับสถานการณ์ตรงหน้านั้น จันคะ เราไปทานอาหารกันดีกว่าค่ะ ริสาเข้ามากอดผมจากทางด้านหลัง พร้อมกับหอมแก้มของผมฟอดใหญ่ ไปทานที่ไหนดีครับ ร้านอาหารชื่อดังอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ละค่ะ เราไปทานกันเถอะค่ะ วันนี้ริสาอยากกินอาหารอิตาเลียนค่ะ งั้นรีบไปกันเถอะ ค่ะ ริสาเดินนำผมออกไปที่รถ ผมกำลังจะเดินตามเธอไป ภาพม่านหมอกยืนร้องไห้ก็วนเข้ามาในหัวของผมอีกครั้ง หมอกไม่ดีตรงไหนดอทั้งๆที่หมอกรักและซื่อสัตย์กับนายมาตลอดทำไมนายถึงทำกับหมอกได้ทำไมนายถึงไม่รักษาสัญญาทำไมนายถึงใจร้ายกับหมอกได้มากมายขนาดนี้ ปั้นจันผมพ่นลมหายใจออกมาแรงๆริสาคือผู้หญิงที่ผมรัก ม่านหมอกคือผู้หญิงที่ผมรักอีกคน จะให้ผมทิ้งคนใดคนหนึ่งไป ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน จบตอนที่ 9 ในนิยายเสียงเรื่องเพื่อนไม่รัก อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ